รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา
ในโลกยุคดิจิทัล เด็กรุ่นใหม่ เติบโตมาพร้อมกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทำให้เราได้เห็นความสามารถของเด็กเหล่านั้นผ่านการเล่าเรื่องในคลิปสั้น และทึ่งไปกับความคิดและคำพูดที่ไร้การปรุงแต่ง จนทำให้ผู้ใหญ่หลายคนหลงรัก Journey of Dreams ในสัปดาห์นี้ครับ จะชวนคุณผู้ชมไปพบกับความน่ารักของน้องเพลิน ติ๊กต็อกเกอร์ฟันน้ำนม ที่มียอดผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนราย ไปชมกันครับว่า ความน่ารักและช่างพูดช่างคุยของน้องเพลินนั้นทำให้เหล่า เอฟ ซี หลงรักได้อย่างไร
น้อง
อ๋อ
น้องจะไปไหนคะ
น้องจะไปซื้อส้มตำไก่ย่างน้องบอกแล้วว่าน้องจะไปซื้อส้มตำไก่ย่างน้องสั่งเอง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ แขกรับเชิญในสัปดาห์นี้ของเรา ถือว่าเป็น Request โดยตรงจากพี่ตี๋ ดรธนศักดิ์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพี่ตี๋เองเนี่ยเป็นแฟนประจำเป็น เอฟ ซี ของแขกรับเชิญผู้นี้ใช่ไหมครับพี่ตี๋ครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมติดตามนะครับในช่อง
ครับ
TikTok เป็นประจำเลยนะครับ
อืม
น้องเพลินนะครับ
ครับ
น้องเพลินเนี่ยถือว่าเป็น TikToker คนหนึ่งเลยที่ผมว่ามีคนติดตามเยอะมากนะครับในช่องก็มีคนติดตามหลายคน
ครับ ครับ
แล้วในคลิปเนี่ยก็มีคนฟัง
ครับ
เอ่อ บางคลิปก็มีคนดูถึง สามล้านคน
อืม
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งถือว่าแบบเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ต้องมานั่งคุยด้วยครับ
ครับ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ว่าได้ เพราะน้องเพลินอายุน้อยมากๆ สามขวบ สี่ขวบใช่ไหมลูก นะครับ แล้วก็ได้น้องเพลินมานี่ถือว่าสตูดิโอของเราวันนี้สดใสขึ้นมาเลยทีเดียวครับพี่ตี๋ครับ
เหรอครับ ใช่ครับ เพลินอายุเท่าไหร่ละคะ เพลินอายุเท่าไหร่ละคะ
หนึ่งขวบค่ะ
ฮะ
หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบไม่ใช่หนึ่งขวบ
สามสามขวบค่ะ
สามขวบ
นะครับ
บางครั้งหนูไม่สั่งไอติมสตรอเบอรี่บ้างสั่งบ้าง
ครับ
โอ้ ได้ครับ
บางครั้งหนูชอบกินชานมไข่มุกบ้าง
โอ้โฮ เดี๋ยวน้อง
ไปเรื่องของกินแล้ว
น้องเพลินบอกก่อนค่ะว่าคนนั่งข้างๆน้องเพลินนี่ใครนะคะ
ครับ
อ๋อแม่ค่ะ
อ๋อคนนี้แม่นะคะ
ครับ ครับ จริง ๆ แล้วเป็นคุณยายนะครับต้องสวัสดีคุณยายวันนี้ที่ให้
เป็นคุณยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกียรติรายการเราสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องเพเพลินด้วยนะครับ
ครับ
ต้องถามจุดเริ่มต้นก่อนพี่ติ
แล้ว ครับ
คือพี่สาวของน้องค่ะ เป็น เป็นคนสมัครช่องให้ค่ะ
อ๋อ พี่สาว
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วยายก็เริ่มถ่ายลงไปเล่น ๆ น่ะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วไม่คิดว่าคนจะติดตามเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
อ๋อ คุณยายเป็นคนเริ่มต้นถ่ายให้เอง
ใช่ค่ะ ๆ
นะครับ
วันนี้หนูจะเล่าเรื่องอะไรให้ให้ลุงลุงฟังมั้งคะ
อืม บางครั้งหนู มีหนูเป็นคนคลอดหนูออกมาค่ะ
อ๋อเล่าเรื่องนี้เป็นคนคลอดหนูออกมาเหรอคะอ๋อ
แล้ว แล้วแม่คนนี้ก็เป็นคนดูแลหนูจนโตมาค่ะ
อา
อ๋อหนูมีแม่สองคน
ก็เรียกว่า ครับ
มีแม่กับนี่มีแม่คนนี้กับแม่มีเหรอคะ
ใช
แม่จริงเรีย่กมี๊
เออ
นะครับ ส่วนคุณยายนี่น้องเพลินเรียก
แม่
แม่
แม่ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ต้องถามย้อนกลับไปตรงจุดเริ่มต้นในการทำคอนเทนต์แรกนะครับคุณยายยังพอจำได้ไหมครับที่เริ่มต้นนั้น
คอนเทนต์เลข
เอ่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ?
อ๋อ
ประมาณ
คลิปแรก
ตอนนั้น
คลิปแรกเลยจำได้ไหม?
เลย
ตัวไม่อยู่ค่ะ
คือ น้องยังตัวเล็กอยู่อะค่ะก็นั่ง
ครับ
นั่งเปล แล้วก็แกว่งเปล แล้วก็ถ่ายไป แล้วก็ลงเล่น ๆ น่ะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า feedback ถือว่ากลับมาดีมากทีเดียว
ใช่ค่ะ
แม่ไม่ก็ยังไม่ได้เรียน
โอ้แล้วถือว่าประมาณเท่าไรครับ ถึงจะทำให้แบบ เรา ครอบครัวแบบรู้สึกตกใจเพราะว่า
ครอบครัว
feedback มาเยอะมากใช่ไหมครับ?
ครอบครัวก็มี
คือ
หลายคนนะ
ลงไปประมาณ สิบ กว่าคลิป ก็เริ่มมีคนติดตามเรื่อย เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่า
มีคนติดตามเยอะช่วงประมาณแบบ
พอ ลงอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
มีคนติดตามเพิ่มเป็นพันเลยค่ะต่อวัน
เป็นพันโอ้โ
อื
ใช่ค่ะ
มครับ
ฮ ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ถือว่าเริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะครับพี่ติ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วน้องเนี่ยพูดเก่งจริงๆเนี่ยเพราะในคลิปทุกอันเนี่ยพูดเก่งมากจริงๆนะครับ
ค่ะคือน้องพูด ตั้งแต่เขาพูดได้ เขาก็พูด พูดเยอะทุกวันน่ะค่ะ
อืม ครับ
เป็นปกติเลยค่ะ
อืม
พูดเยอะ
แต่ต้องมีคนชวนคุยถูกไหมถ้าไม่ชวนคุยเขาก็คงไม่รู้จะพูดอะไร
ก็พูดค่ะพูดค่ะ พูดกับตุ๊กตาบ้างอะไรบ้าง ก็พูดทั้งวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ <chuckles>
เมื่อกี้หนูนอนกับช้างค่ะ
หนูนอนกับช้างเหรอคะ
ใช่นะ
ช้างตัวใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่นิดๆอะค่ะ
ใหญ่นิดๆ
ใหญ่นิด <chuckles>
ใหญ่นิดๆเหรอคะหนูเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะหนูทำไมถึงชอบกินพิซซ่าคะ
อืม บางครั้งหนูจะไม่ทำบ้างนะคะ บางครั้งทำบ้างเพราะไม่มีขนมปังก็ไม่ทำนะคะ
ทำกันเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อทำกันเองเหรอ
อ๋อ
ค่ะทำ
คะ
ทำพิซซาเองเลย
กันเอง ใช่ค่ะใช้ขนมปังทำค่ะ
ใช่ก็ใส่พริก
อ๋อ
ไส้กรอกด้วย
อ๋อขนมปังไส้กรอกเหรอคะ
อาหนู ชอบหน้าเป็นไส้กรอกใช่ไหม เรื่องส่วนใหญ่ที่น้องเอามาพูด หรือเอามาเล่าใน TikTok เนี่ย เป็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณยาย?
อ๋อเรื่องเกี่ยวจาก
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องอาหารค่ะ
เรื่องเกี่ยวจาก
อ๋อ
ค่ะ เวลาถ่ายก็จะถ่าย
ตอนนี้แล้วก
อ่า เป็นทำอาหารวันนี้มีอะ
็ ข้อ
เขาจะถามยายค่ะว่า
ก
"แม่ขาวันนี้ทำอะไรให้น้องกินคะ?"
็
อ๋อ
แล้วยายก็เปลี่ยนเมนูไปให้
หนูก็จะถามแม่ว่า
อ๋อ
ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ทำอะไรให้หนูกิน
น้องเพลินรู้ไหมทำไมคนเขาถึงชอบชอบมาดูน้องเพลินใน
เป็นสตรอเบอรี่
TikTok
อืมบางครั้งหนูไม่แสดงละครบ้างแสดงบ้าง
อ๋อ
อ๋อหนูแสดงละครใน TikTok เหรอคะ
ใช่ค่ะหนูชอบถักเปียแล้วก็แสดง
แล้วช่วงนี้ได้ถ่ายทำขึ้นบ่อยไหมครับคุณยายครับทำคอนเทนต์ขึ้นทุกวันไหมครับหรือว่าสัปดาห์ละประมาณกี่ครั้ง
ช่วงแรกก็จะประมาณ ตั้งแต่ตอนนี้
ถ่ายถ่ายทุกวันเลยค่ะ
ถ่ายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ใช
เวลาน้อง เว่ลา เอ่อ ไม่ได้ถ่ายสักวัน สอง วันเงี้ย
ครับ
เอฟ ซี ก็ทักมาถามแล้ว "น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่เห็นคลิปเลย" อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมแล้วคิดว่า เอฟ ซี เขาเขาชอบ TikTok ของน้องเพลินเพราะอะไรแล้วเขากลับมาติดตามดูตลอดนี่เพราะอะไร
เขาบอกว่าน้องพูดเก่ง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็พูดเพราะค่ะ
อืม
น้องอ่ะอยากกินไข่อุ้มๆมานานแล้วค่ะเนี่ยที่น้องได้กินสมใจเลยอร่อยมากเห็ดหอมหมิ่นๆอร่อยมากเลยค่ะน้องขอตัวก่อนนะคะจบและบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ในช่วงต่อไปครับ Journey of Dreams จะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าในการเข้าสู่โลกของการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ ระหว่างน้องเพลินกับคุณยายนั้นมีความสนุกสนานระหว่างทางมากน้อยเพียงใดครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
จากช่วงแรกที่เราได้พบกับความน่ารักของน้องเพลินกันไปแล้วนะครับ ในช่วงที่สองของ Journey of Dreams ครับ เราจะมาดูกันว่าระหว่างการเดินทางมาจนถึงยอดผู้ติดตามหลักแสนนี้ ทั้งน้องเพลินและคุณยายได้เรียนรู้อะไรกันมาบ้างครับ
เอาละครับเรากลับมาคุยกับน้องเพลินกันต่อนะครับ TikToker ที่มีแฟนติดตามหลักแสนเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้น้องเพลินแอบหลบไปตามคุณแม่มาเข้าร่วมฉากด้วยนะครับพี่ตีครับ
ครับคุณแม่แพนนะครับ
ครับ
คุณแม่เลี้ยงน้องยังไงอะถึงได้พูดเก่งและพูดเพราะได้ขนาดนี้ครับ
ส่วนมากจริงๆแล้วคือเหมือนที่บ้านจะคุยคุยตั้งแต่แบบเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนเขาก็ฟังแล้วก็จะพูดพูดเก่งเพราะว่าที่บ้านจะคุยกันแบบไปเรื่อยอะค่ะหนูก็พูดไปเรื่อยแล้วก็ส่วนมากถ้าพูดเรื่องพูดเพราะต้องยกให้ยายค่ะเพราะว่าคุณยายจะพูดพูดเพราะมากแล้วก็คือไม่เขายายเขาจะไม่ค่อยดุน้องอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
แต่อย่างกับหนูอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อื
ใช่ค่ะ
อืม
มครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ เอ่อน้องเพลินต้องไปชวนคุณแม่แม่มีมานั่งด้วยล่ะคะเพราะอะไรคะ
ตอนนั้นช่วงนั้นหนูพามีมาเพราะว่าให้มีมาส่ง
ไม่ใช่
แล้วก็พามีเอะพามีมาให้มานั่งด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่า หนูอาย
หนูอาย
อ๋อหนูอายมีอายด้วยเหรอคะ
หนูหนูหนูเขินหนูเขิน
โอ้ แล้วหนูมีใครมาด้วยอีกคนคะ
อ๋อป้าก็อีกคน
เหรอคะ
ใช่ข้างหลังเป็นป้า
ครับผมชื่อ นายวีรพงษ์เกษสิริ ครับผมเป็นคุณพ่อของน้องเพลินนะครับ ก็คือ มีมีงานอยู่ที่บ้านกันสองคนนะครับต่างคนต่างมีงาน
ต่าง ต่างจังหวัด
และพอดีแม่เขาว่างก็มีเวลาว่างก็พอดีน้องก็อยู่กับแม่ก็
เดือน
ส่วนมากก็จะบ่อยอยู่ครับถ้าถ้าว่างถ้างานว่างก็ก็จะมาตลอดครับติดต่อกันตลอดคุยกันตลอดครับ ส่วนมากก็คิดถึงก็โทรหาแต่ทีนี้มันไม่ว่างถ้าว่างก็จะมาตลอดนะครับ ผมเองน้องเขาเรียกหายแล้วป้าเมื่อไหรจะมาหาอะไรเงี้ยเราบางทีเราก็ไม่ว่างถ้าว่างก็จะมาตลอดก็คือรู้สึกรู้สึกเราเราเองเราตัวเราเองเราก็นอนดูตลอดอยู่แล้วเพราะส่วนมากเรานอนดูไม่ได้เจอไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็เปิดดูตลอดเปิดดูแล้วก็นอนเออโอเคเออรู้สึกดีอะครับ
ได้เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูไหมคะ
โอ้โห คนติดตามเพียบครับ เยอะมากครับ
ก็ตอนแรกตอนแรกก็รู้สึกกังวลค่ะเพราะว่าหนู เขายังเด็กอะค่ะหนูก็จะกังวลนิดนึงแล้วก็ยิ่งแบบว่าอ่ะเป็นกับแม่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่ได้อยู่ดูเองเพราะบางทีเจอคอมเมนต์หรืออะไรที่ ที่ไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะกังวลเรื่องนี้มากกว่าแต่เรื่องอื่นก็โอเคเพราะว่า น้องเขามีความสุขแม่มีความสุขคืออยู่กันสองคนยายหลานอะไรเงี้ยค่ะก็ก็โอเคค่ะแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนูหรืออะไรเงี้ยเขาอ้าวอ้าวเห็นก็อ้าวลูกลูกเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกแบบทั้งภูมิใจดีใจดีใจด้วยอะค่ะตอนแรกไม่เชื่อหนูไม่เชื่อค่ะไม่ไม่เชื่อแต่ก็เลยคิดว่าอ้าว คลิปมันแมสหรือเปล่าอาจจะเป็นคลิปเดียวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่พออ๋อ คนเริ่มติดตามเยอะขึ้นเป็นล้านแบบคนดูเป็นล้านในบางคลิปเนี้ยค่ะอ๋อแสดงว่าเขาต้องชอบหรือว่าลูกเราอาจจะมีแววใน ในการพูดหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ในการทำ TikTok เนี่ยนะครับคือ คือคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับถึงอยู่ห่างกันด้วยความคิดถึงอะไรเงี้ยแต่ได้เห็นได้อะไรก็มีรอยยิ้มตามไปอะครับมีความสุขกับกับคลิปที่ที่น้องทำขึ้นมาครับ
คุณแม่แพนมีวิธีบริหารรักษาสมดุลอ่าน้องยังไงบ้างครับเรื่องเวลาในการถ่ายโซเชียลเวลาในการเรียนเวลาในการเล่นเนี้ยครับ
อย่างตอนนี้น้องยังไม่ได้เรียนก็จะอยู่เต็มเวลากับแม่เลย
อ๋อครับ
ก็
เวลานี
ก็เช้ามาถ้าเขาทำอะไรเสร็จเช่นแบบว่าตื่นนอนแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
้
อืม
จะ ถ่าย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือคอนเทนต์แต่ละวันที่คุณยายทำเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวอะไรแล้วแต่จะมาเล่าให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และคิดว่าต่อไปเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยจะทำคอนเทนต์เปลี่ยนแบบแผนไปหรือเปลี่ยนรูปแบบอะไรไปบ้างไหมครับ
ก็ ก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างค่ะเพราะว่าถ้าซ้ำๆเดิมๆ
ครับ
เดี๋ยว เอฟซีก็จะเบื่อค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ยายก็พยายามจะหาอะไรที่ว่าแปลกใหม่มาเสิร์ฟ
ครับ
เอฟ ซี ให้ได้ดูกันค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
นี่ครับ มิน่าเอฟ
อืม
ซี เยอะนะครับพี่ตี <chuckles> คุณยายดูแล
ใช่ๆจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อคนหนึ่งที่เป็นแรง
หือ
ครับ
ผลักดันจริงๆนั่นก็คือคุณยายถูกไหมครับ
ครับ อืม
เป็นคนหาคนคิดคอนเทนต์คนสร้างสรรค์เรื่องราวให้น้องเพลินได้ได้แสดงออกจริงๆนะ
ครับ
ร่างกายแข็งแรง มีมีทองเยอะๆมีความสุขมากๆค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น ติ๊กต็อกเกอร์ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดของแพลตฟอร์มนั้นทำให้ผู้ใหญ่หลายคนยังปวดหัว แต่น้องเพลินและคุณยายสามารถก้าวผ่านปัญหากันมาได้ จนทำให้ทุกวันนี้ครับ มียอดผู้ติดตามกลับไปที่หลักแสนเหมือนเดิม ในช่วงหน้าครับ เราจะมาฟัง ติ๊กต็อกเกอร์ ฟันน้ำนมกันว่า เธอมีความฝันอะไร และครอบครัวจะให้ความสนับสนุนเธออย่างไรบ้างครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
จากในสองช่วงแรกนะครับ เราได้เห็นความตั้งใจของน้องเพลินและคุณยายในการเปิด Account เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมบนโลกออนไลน์กันไปแล้วนะครับ ในช่วงสุดท้ายของ Journey of Dreams ครับ เราจะมาดูกันครับว่าคุณยายและน้องเพลินมีความฝันต่ออนาคตกันอย่างไรบ้างครับ
ต้องรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ อยู่กับน้องไปนานๆนะคะแม่
โตมาหนูอยากเป็นอะไรคะ
เป็นหมอทำฟัน
ทำไมเป็นอยากเป็นหมอทำฟันคะ
หนูอยากรักษาคนไข้ทุกคนเนี่ย ถ้าปวดฟันก็สามารถมามาที่ร้านหนูได้นะ
อ่า
อ๋อเหรอคะอ๋อหนูเปิดร้านแล้วเหรอคะ
อืมยัง
อ๋อแล้วคุณแม่เนี่ยเอ่อมีแผนจะวางแผนการศึกษาให้กับน้องยังไงบ้างครับ
ก็ตอนตอนนี้นะคะก็คือให้เขาเรียนตามเกณฑ์ไปก่อน
ครับ
ก็คือปกติแบบหนูปล่อยเขาธรรมชาติทั้งเหมือนอย่างกับลูกคนโตทั้งสองคนเนี่ยหนูก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่า
ครับ ครับ
เขาชอบอะไรก็สนับสนุนตามที่แบบว่าควรจะเป็นไปที่น้องเขาเขาถนัดหรือเขาต
อืม ค้รับ
องการนะคะ
ครับ
อืม คุณยายครับทำเ
ถ้าทุกคน
ค่ะ
อ่อ คอนเทนต์ทำคลิปให้น้องไปเรื่อย
ไม่มี ทุกคนก็สามารถ
ๆ นี้ตัวเราเอง
ที่ตลาดจัมโบ้ได้
มีความสุข
ใช่ค่ะ
เลยนะคะ
มากไหมครับ?
มีความสุขมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า
ความสุขค่ะ
เรามีความสุขด้วย แล้ว เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี ก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อ เราก็มีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ ทุกวัน
ค่ะ
ช่วงแรกหนูมีความสุขที่
อืม
ความสุขยังไงคะที่หนูมีความสุขไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ดี การที่มีความสุขของเราก็จะเป็นความสุขที่ดี
ค่ะ
เริ่มต้นมาใหม่
เช่น เช่นอะไรบ้างคะความสุขที่ดี แบบไหนบ้างคะ ได้กินขนม
ใช่ ได้กินขนมมีแต่คนถามว่าชื่ออะไรคะ
อ๋อ มีคนถามหนูด้วยเหรอชื่ออะไรคะเหรอ
มีคนถาม มีคนส่งขนมมาให้ทานบ้างไหม
ใช่
มีคนส่งขนม
ส่ง
ส่งส่งเยอะ
มาไหม
ข้าวโพดมาให้ทาน
เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ด้วย
เหรอครับ หนูชอบเลยใช่ไหม
ส่งข้าวโพดมาให้
ส่งอะไรนะ?
ข้าวโพดมาให้ทานด้วย
อ๋อ
เอฟ ซี ก็จะมาส่งให้ทุกครั้งเลยค่ะ
อ๋อ เอฟ ซี มันส่งให้ทุกครั้งเลยเหรอคะ
ใช
หนูเคยพู่ดไหมคะว่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งขนมมาให้หนูอะไรเงี้ย หนูพูดไหมคะ
เคพูดค่ะ เคพูด
อ่า เหรอคะ แล้วก็ตอบไหมคะ
ตอบค่ะ
ก็ตอบว่ายังไงบ้างคะ
ขอบคุณเขามากๆ แล้วก็ทำให้ เอฟ ซี มีความสุข
พี่ติครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าน้องเพลินเนี่ยนอกจากจะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับของเธอแล้วเนี่ย
ครับ
คุณยายนะครับซึ่งเป็นคนถ่ายของน้องเพลินเองก็มีความสุขตามไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่จริงครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยทุกครั้งที่ผมได้ดูคลิปนะครับ
ครับ
นี้ได้
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเปิดคลิปมากหรอก
ครับ
สิ่งที่ผมได้ดูคลิปของน้องเพลินเนี่ยเกิดจากที่ภรรยาผมเนี่ยแคปแล้วก็ส่งแชร์ลิงก์มาให้ผมได้ดูทุกครั้งเลยนะครับเวลาดูแล้วก็ทุกครั้งที่ดูก็มีความสุขจริงๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าสังคมไทยเนี่ยได้มีคนผลิตคลิปแบบนี้และสร้างความสุขให้กับคนอื่น
ครับ
ครอบครัวอื่นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นกันนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะถามในเรื่องตรงนี้แหละครับว่า แล้วคุณยายกับคุณแม่เนี่ยคิดว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนอื่นแล้วเนี่ยเราอยากจะส่งเสริมให้คนอื่นเขาทำอย่างไรบ้าง หรือเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นง่ายๆค่ะโทรศัพท์เครื่องเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็คืออะไรก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะที่ทำแล้วคนมีความสุขอะค่ะ
ครับ
ก็หนูว่ามันง่ายง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะอะค่ะ
ครับ
กับด้วยเขาเรียกอะไรนะการส่งต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันง่ายอะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ยังไงดีอะ
และคุณยายเองก็ไม่ได้มีแบบเทคโนโลยีอะไร
คุณยาย
ก็ถ่ายคลิปไปอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
แล้วก็ได้
ค่ะ
ได้แค่เห็นภาพที่เป็นเรื่องราวจริงๆของน้อง แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ชม
ค่ะ
นะครับ คุณยายคิดว่าถ้าเกิด ครอบครัวอื่นเขาสนใจจะทำเนี่ย คุณยายมีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือเราถ่าย เราถ่ายตามของเราไปเรื่อยๆตามตามสไตล์ของเราอะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนส่วนมากของน้องก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ
ครับ
อืม
ที่ว่าตื่นเช้ามา ต้องทานข้าว
ครับ
เราก็ถ่ายไป
อืม
ค่ะ พอสายหน่อย อ่า น้องยายเริ่มสอนน้องอ่านกอไก่นับเลข
ทำแล้ว ครับ
ก็
ก็ถ่ายไป
ใช่ค่ะ ก็ถ่ายไปก็ถ่ายไป
อ๋อ ก็จะได้เห็น ค อ่า ชีวิตประจำวันของน้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับในแต่ละวันไปด้วย
ค่ะแล้วพอจบตรงนี้ปุ๊บน้องก็เล่นของน้องตามปกติเหมือนเด็กทั่วไป
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาจะจบแล้วเหรอคะ
<chuckles> จะจบแล้ว ชวนจบรายการแล้ว
เอาอยากชวนจบรายการแล้วเหรอคะ
อา
โอเค แล้วหนูหนูจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าให้ติดตามหนูยังไงไหมคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม มีไหม? อ้าวบ๊ายบายเออ
ติดตามหนู ที่สีแดงค่ะ กดปุ่มสีแดงแล้วก็ติดตามหนู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนูขอไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> นี่แหละครับคุณผู้ชมตัวอย่างเยาวชนที่สามารถสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน รวมทั้งความสุขในครอบครัวซึ่งเกิดขึ้นแบบใช้เงินหาซื้อไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Journey of Dream หมดแล้วครับ ผมธีรพัฒน์อัครเสนีและดรธนศักดิ์วหาวิสารต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ